ของพ่อ รู้เรื่องของพ่ออันนี้พ่อไปไหนนั่นอย่างนี้รู้หมดนางเห็นเปิดเด้ นางเห็นหมดเลยนะ นางโตแล้วนางเข้าใจแล้ว แต่สิ่งที่นางไม่เข้าใจมันก็มีบางอย่างเราต้องสอนเขาเราต้องเราต้องบอกเขา สังเกตไหมนาริตะมาพ่อจะยิ้มจะแย้มจะ happy จะเป็นตัวเองมากนาริตะอยู่กับพ่อเป็นตัวเองมากเพราะข่อยเลี้ยงมันมาแต่น้อยมันก็เข้าใจว่า คือเด็กมาอยู่กับใครมันปลอดภัยมันจะ บ้าขึ้นนะ นาริตะทำตัวเป็นบ้าเป็นบอไร้สาระขึ้นสนุกสนานเพราะนาริตะไว้ใจพ่อว่าพ่ออยู่กับพ่อแล้วพ่อปลอดภัย
ยกให้เป็นคุณพ่อที่ลูกมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอค่ะสำหรับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ไม่ว่าจะงานแน่นแค่ไหนแต่บทบาทของคำว่าพ่อก็ไม่เคยขาดหายไปจากชีวิตจริงๆ โดยเฉพาะกับลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องนาริตะค่ะที่ใครได้เห็นโมเมนต์ของคู่นี้ก็สัมผัสได้ถึงความผูกพันความรักแบบไม่ต้องอธิบายเยอะเลย ล่าสุดนะคะหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้เปิดใจพูดถึงลูกสาว พร้อมกับเล่าว่าน้องนาริตะเวลาอยู่กับคุณพ่อเนี่ยจะเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด โดยเจ้าตัวนะคะก็ได้บอกว่าน้องนาริตะรู้เรื่องของพ่อหมด พ่อไปไหนนางเห็นหมด พร้อมกับได้อธิบายต่อนะคะว่าตอนนี้ลูกสาวโตแล้วเข้าใจหลายเรื่องมากขึ้น แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่เด็กยังไม่เข้าใจ ซึ่งในฐานะพ่อก็ต้องค่อยๆสอน ค่อยๆบอก และค่อยๆอธิบายให้ลูกฟังค่ะ โดยหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ยังเล่าอีกว่าในมุมมองของหนุ่มบิ๊กนะคะ ถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าทุกครั้งที่น้องนาริตะมาอยู่กับคุณพ่อ จะยิ้มแย้มแจ่มใสและดูมีความสุขมาก เพราะหนุ่มบิ๊กนะคะ เชื่อว่าเด็กจะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ก็ต่อเมื่ออยู่กับคนที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยค่ะคุณผู้ชม หนุ่มบิ๊กนะคะ ก็ได้พูดประมาณว่าเด็กเวลาอยู่กับใครแล้วรู้สึกปลอดภัย เขาจะกล้าทำตัวบ้าบอ กล้าเป็นตัวของตัวเอง กล้าไร้สาระสนุกสนาน และหนุ่มบิ๊กนะคะ ก็ได้พูดด้วยน้ำเสียงภูมิใจพร้อมกับย้ำว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงน้องนาริตะมาตั้งแต่เล็กๆทำให้ลูกไว้ใจ และรู้สึกว่าอยู่กับพ่อแล้วไม่ต้องกังวลอะไร หนุ่มบิ๊กนะคะ ก็ยังได้บอกอีกค่ะว่าเด็กหลายคนก็จะมีสองโหมด คืออยู่กับแม่ก็จะเป็นอีก feel นึง อยู่กับพ่อก็จะเป็นอีก feel นึง ซึ่งไม่ได้แปลว่าเขารักใครมากกว่ากันนะคะ แต่เป็นธรรมชาติของเด็กค่ะคุณผู้ชม โดยในมุมมองของหนุ่มบิ๊กนะคะ ก็มองว่าน้องนาริตะเนี่ยเวลาอยู่กับพ่อก็มักจะปล่อยตัวเองมากกว่า หัวเราะเต็มที่ พูดเต็มปาก กล้าแสดงออก เพราะพ่อเป็นคนเฮฮาชวนคุยชวนพูดไปเรื่อยค่ะ ทางด้านแฟนๆนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ ได้บอกว่าใช่จ้า ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าแมนยู แล้วก็คอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าจริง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  พร้อมบอกอีกนะคะว่าใช่เลยครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ตามมาด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าจริงเลยค่ะ ถูกค่ะพ่อบิ๊ก พร้อมบอกอีกนะคะว่าน้องนาริตะฉลาด แล้วก็คอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าพูดถูกต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าแมนคัก พร้อมบอกอีกค่ะว่าถูกเด็กเขารู้ ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าเขาสนิทใจเมื่ออยู่กับคนที่วางใจสบายใจได้ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างพ่อลูก อย่างหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องนาริตะนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ของพ่อ รู้เรื่องของพ่ออันนี้พ่อไปไหนนั่นอย่างนี้รู้หมดนางเห็นเปิดเด้ นางเห็นหมดเลยนะ นางโตแล้วนางเข้าใจแล้ว แต่สิ่งที่นางไม่เข้าใจมันก็มีบางอย่างเราต้องสอนเขาเราต้องเราต้องบอกเขา สังเกตไหมนาริตะมาพ่อจะยิ้มจะแย้มจะ happy จะเป็นตัวเองมากนาริตะอยู่กับพ่อเป็นตัวเองมากเพราะข่อยเลี้ยงมันน่าแต่น้อยมันก็เข้าใจว่า คือเด็กมันอยู่กับใครมันปลอดภัยมันจะ บ้าขึ้นนะ นาริตะทำตัวเป็นบ้าเป็นบอไร้สาระขึ้นสนุกสนานเพราะนาริตะไว้ใจพ่อว่าพ่ออยู่กับพ่อแล้วพ่อปลอดภัยคือพ่อเขาจริงๆคือคนที่เขาเลี้ยงมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมา ไปดูอันนี้สังเกตเอาเองนะอยากให้ตัวสังเกตว่า คืออยู่กับแม่ก็เลิศอยู่กับพ่อแต่อยู่กับพ่อมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเด็กมันจะเป็นอย่างนี้อยู่กับแม่เป็นแบบนึงอยู่กับพ่อแบบนึงแต่เขาก็รักทั้งสองนั่นแหละ แต่ มุมมองของอยู่กับเพื่อนฟินแลนด์เนี่ยอันนี้ให้ เอฟ ซี ดูเองว่าเขาจะปล่อยตัวเองมากเลยเขาจะหัวเราะสุดเสียงที่เขามีเขาจะพูดเต็มปากเขาจะพูดคำว่าตดคำว่าขี้คำว่าอะไรเขาจะพูดออกมาเลย พ่อชอบกินตดพ่อชอบอะไรคือเขาจะพูดแบบตลกของเขาอ่ะพ่อพ่อเป็นคนแบบนี้พ่อพาพูดไปทั่ว นายตาอย่าตดเมนเดอร์นี่สินะ จะเอาเอาอันเอาขี้ใต้ป้ายปากได้สิกับเบาหยอกกับลูกจังสิมาโดยตลอดเขาจะเป็นตัวเขามากหัวเราะสุดปอดสุดท้องสุดชีวิตเขาเลยไหม หัวเราะสุดสุดมีสุดเกิดเขาเอิญภาษาอีสานนะเด็กมันรู้สึก safe มันรู้สึก ไม่กังวลต่อสิ่งรอบข้าง หน้าตามันจะปลดปล่อย ลูกมันโตแล้ว ลูกเรามันโตแล้ว ก็ซ้ำนั่น